สวัสดีครับอยู่พี่อาร์มนะครับ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy ครับ โอเคครับ ไปลุยกันต่อเลยเดี๋ยวเกิดนิดนึง วันนี้เราจะไปรีวิว skin อย่างนี้นะ skin pyroblaze นะครับนี่นั่นเอง เดี๋ยวเราใส่ skin รอไว้เลยแล้วกันนะ ก็อย่างที่บอกนะครับ skin pyroblaze เนี่ยเขาจะสามารถเก็บ stack แล้วก็ระเบิดเถิดเทิงได้นะภารกิจทั้ง121นะครับปาทาเดสและ tier 4 Undead Thief นะครับผม โอ้ซอมบี้และก็เผ่าคนใส่กระดูกนะครับ ไม่สามารถ control unit อื่นได้เลยโอเค ถ้าเราเล่นคิชูอยู่แล้วเราก็อัพคนเก็บแร่ไหม น่าจะดีนะ เอาละครับผมต้องเอาชีวิตรอดข้ามคืนนะ เรามีคิชูอยู่เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าการเก็บ stack ของ pyroblaze ได้เป็นยังไงนะครับ ตอนวิ่งนี่ดูตอนวิ่งมันมีไฟด้วยนะ ไฟออกจากตัวคิชูนะครับผม ชึก เก็บ stack ใช่ไหมถ้าตายก่อนหมด stack อะ โอ้ก็ระเบิด <laughs> โอ้โห ไม่ต้องนับ stack ใดๆทั้งสิ้น ถ้าเรา one hit shot ใช่ไหม มันก็ระเบิดแบบนี้พูดเดี๋ยวเดี๋ยวมันระเบิดตายเลย มันไม่ฟื้นนะ ปกติไอ้พวกนี้นะครับ เวลาตายตายมันจะต้องลุกมาเป็นผีคลานใช่ไหมเดี๋ยวก่อนลองดีๆลองดีๆโอเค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 คือมันยังคงเป็นผีคลานอยู่นะครับผมโอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นเออนั่นน่ะพอเราตายก็ระเบิดเหรอ จริงอะมานี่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 ล่อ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 ฆ่าเราที ช่วยฆ่าเรา <laughs> แล้วถ้าเกิดเราไม่บังคับล่ะไม่บังคับไม่บังคับก็ระเบิดเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ระเบิดเถิดเทิงรุนแรงอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูนะ ถ้าเกิดคอมมันฆ่าล่ะ มันไม่มี stack ขึ้นนะ ถ้าคอมฆ่าก็ธรรมดาธรรมดานะครับ ถ้าคอมฆ่านี่คือไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีผลไม่มีผลใครแล้วใครมันยิงเราอ๋อเดี๋ยวก่อนมันมี Undead Thief ด้วยโอเคโอเคโอเคเข้าใจได้ โอ้โห ใครมี stack นะครับ ไอ้ stack นั่นแหละ มันก็จะทำให้ระเบิดเถิดเทิงได้นั่นเอง นี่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 เดี๋ยวพี่อาร์มลองให้เขาติด stack นะครับติด stack แล้วก็ทุกคนกลับบ้านไปหมดเลย ไอ้ตัวนี้ก็จะโดนยิงตายใช่ไหมโอเค ติด stack ก็เพียงพอแล้วที่เขาจะระเบิดเถิดเทิงนะครับ ถ้าเกิดเก็บ stack ครบจะเป็นไงเดี๋ยวลองดูนะครับ ก็ยังไม่เป็นอะไรเนาะ ต้องรอเขาตายก่อนมั้ง ต้องดูว่าตายแล้วจะโดน damage เท่าไหร่นะ 390 ปกติเนี่ยสอง stack มันจะโดน damage ประมาณ179ใช่ไหมโห pyroblaze โคตรโกงอ่ะอันนี้เดี๋ยวตัวเนี้ยเดี๋ยวตัวเนี้ยเดี๋ยวคนเก็บแร่คนนี้จะตาย เออ ก็ได้ระเบิดโอ้โหโอ้โหโกงโคตรโกง โอเค รู้ความสามารถคร่าวๆแล้ว 522 บ้างเจอกับ tier 3 ไอนะครับ เจอกับ wave ของอาชิดอน แล้วก็เขาโดนอยู่ในรูปแบบ เริ่มต้นด้วยตังค์1,200นะ ภารกิจที่ 522 นะครับ เอาชีวิตรอดข้ามคืน ทีนี้ถ้ามันเป็นคนยักษ์อ่ะ มันจะสามารถทำให้ติด stack ได้เบิ่มๆใช่ไหม จากท่ากระทืบพื้นอ่ะ เพราะฉะนั้นภารกิจนี้ใช้คนยักษ์เป็นหลัก เออ ยักษ์ระเบิดภารกิจเนี้ย เอาชีวิตรอดข้ามคืนเหรอ เดี๋ยวเขาจะมา อ๋อเขามาเป็นตัวนี้เหรอ ของเราถ้าเกิดวิ่งเข้าใกล้ตัวนักธนูได้ก็ไม่น่ามีปัญหามั้ง ชึบ ชึบติด stack ไปแล้วก็บึ้มหายได้ยักษ์ละ ทุกคนกลับเข้าบ้านเลยธนูแค่นั้นทำอะไรเราทำอะไรป้อมเราไม่ได้อยู่ละกระทืบพื้นให้ติด stack แล้วฆ่าใครให้ได้สักคนหนึ่งอ่ะเออคนยักษ์ทำไมเดินช้าจังอ่ะจะได้บึ้มนะธนูไหมเนี่ยบึ้ม โอ้โห รู้เรื่อง skin สวยด้วยโกงด้วยกระทืบพื้นทำไมตรงนี้ล่ะ ทำไมกระทืบตรงนี้ล่ะ ไปติดนักธนูเขาก่อนก่อนจะทำอะไรอ่ะจะทันไหมเนี่ยไม่ทันนะตายพอดี แต่ฝั่งเขาก็ตายเหมือนกันนะฝั่งเราไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันจริงๆเนี่ยโอเคเราไปที่หน้าบ้านเขาดีกว่าคราวนี้เป็น final wave มาแล้วเหรอเดี๋ยวเรายังไม่มีอะไรเลยนะ final wave มาจากไหนล่ะอันนี้คือ final wave เหรอ งั้นฆ่าตัวตายเลยได้ไหม ฆ่าตัวตายก็ได้นี่หว่า <laughs> ความคิดชั่วมาอีกแล้วทำไมเราไม่เล่นดีๆความคิดแบบนี้ ชั่วช้าที่สุดลุยกองกำลังฆ่าตัวตายของเรา นั่นแหละโอ้โหบึ้มหายบึ้มหาย โอ้โห ไม่กะชนะวิธีอื่นแล้วกะฆ่าตัวตายอย่างเดียวถ้ามันวิ่งเร็วอะ ถ้าเป็นนักดาบที่วิ่งเร็วอย่างเงี้ยเนาะแล้วเราจะชนะเขาได้ไงเนี่ยแล้วของเขามันเป็นไอเนี่ยของเขามันเป็นนักธนูน้ำแข็งเราจะชนะไงเพราะเราวิ่งไปใช่ไหมเราวิ่งไปก็จะโดนนักธนูยิง nerf นะครับผม เอานักธนูมันก็ตายไปเกือบหมดแล้วนี่ว่ะขอตีทีนึง ชืบไม่โดนด้วยโอ้โห นั่นแหละ โอ้โห ชนะได้ไงวะเนี่ยมันจะมีภารกิจหนึ่งอ่ะที่เป็นภารกิจที่ต้องเนี่ยภารกิจเนี้ยต้องเข้าไปทำการจู่โจมเขาอ่ะถ้าเป็นนักดาบวิ่งเข้าไประเบิดมันจะไอ้นี่มากเลยนะโหดมากเลยนะไม่กะเอาอะไรเลยอะกะแบบว่าวิ่งระเบิดอย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวดูระเบิดนะว่ามันระเบิดทุกตัวหรือเปล่า บึ้มไม่ทุกตัวครับ เป็นบางตัวเท่านั้น ประมาณ4 unit ประมาณ4 unit นะครับที่จะโดนระเบิดนั่นเองคือมันก็โหดไปนะถ้าเจอระเบิดทีนึงแบบว่าทุกตัวโดน damage หมดนะครับประมาณนี้ก็โอเคอยู่มานี่ไอผีร้ายทั้งหลาย บึ้มโอ้โหมานี่มานี่ไอพวกโดน stack ทั้งหลายอะบึ้ม โอ้แล้วก็บึ้ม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 บั้มบั้มกันอยู่อย่างนี้ หวดเข้าไปหนึ่งที บึ้มทีละ118 4 unit ก็470 damage โอ้โหถ้าตัวโดน stack ด้วยตัวโดนไอ้พวก มี stack ขึ้นหัวด้วยก็จะโดนแรงกว่าเดิม โอ้ไม่กะเอาอะไรเลยชีวิตระเบิดฆ่าตัวตายอย่างเดียว พลีชีพ Suicide Squad <laughs> อ้าวระเบิดเข้าไป โอ้โห โอ้บ้าบอมากอ่ะ ทีนี้เราก็ต้องพยายามตั้งรับไม่ใช่ตั้งรับตีบ้านเขาให้แตกมันจะแตกไหมล่ะตีเอาช่วยๆกันตีเข้าไปแล้วกันนะทำไปได้ Suicide Squad จริงๆนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเราลองนี่ดูนะครับ เราลองตายตรงนี้ดูว่าป้อมจะโดน damage ไหมนะ ป้อมอาจจะไม่โดน damage นะป้อมโดน damage ไหมไม่รู้ไอตัวที่ผุดขึ้นมาโดนเน้นๆคือมันโกงอ่ะฆ่าตัวไหนได้ตัวนั้นระเบิดอะไรเงี้ยมันก็โกงเนาะเรียบร้อยทีมพีชีพมหาไวร้ายไง Suicide Squad อ่ะโอ้ชอบเฮ้ยพี่อาร์มีความรู้สึกว่าที่เสียตังค์ซื้อมา2 skin เนี้ยมีความรู้สึกคุ้มนะโดยเฉพาะ Pyro Pyroblaze เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าบ้าบอมากอะ skin มันสวยด้วยนะ แล้วก็มันเป็นพลังการระเบิดที่แบบบ้าบอมากเลยอะมันโกงมากเลยนะซาเวกเนี่ยว่าโกงแล้วนะ pyroblaze นี่โกงกว่าอีกนะเอาละครับผมประมาณนี้และนี่ก็คือรีวิวสกิน pyroblaze นั่นเองสำหรับวันนี้พี่อาร์มต้องขอตัวลาไปเพียงนี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับทุกคนเจอกันครับ